ช่วงนั้นอีกด้านก็เริ่มทำการเตรียมของต่างๆเพื่อทำน้ำซุป
พวกวัตถุดิบใส่ลงไปในซุปกระดูกวัวกระดูกขาวัวกับกระดูกสันหลังวันหนึ่งใช้ประมาณหนึ่งตันครับรับใช้ต่อวันครับ
เดินเล่นเนี่ยนะ
ซุปกงทังใช้กระดูกขาเป็นพื้นฐาน เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การผสมกระดูกส่วนอื่นเข้าไปด้วยครับ
กระดูกคอกระดูกสันหลังเอามาผสมกัน
แต่เลือกคนเดียวเลย
กระดูกขาทำให้มีรสเค็มแต่ถ้าอยากได้ก็ต้องลงชื่อด้วย ต้องใส่กระดูกคอกับกระดูกสันหลังจะได้รสชาติที่มากกว่าเพราะฉะนั้นกระดูกคอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กระดูกขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามาผสม
เอาไว้ไงนะไอ้นนท์
เอาละรีบมาตักกระดูกกันเถอะ
หาไม่เจอ
ถ้าจะเคี่ยวน้ำซุปกระดูกขาให้ดีต้องตักให้ใหญ่พอดีขนาด ดูเหมือนจะง่ายแต่ว่าความจริงแล้วไม่ง่ายเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มันทั้งหนักแล้วก็ลื่นมากเลยครับ ต้องจับให้แน่นเลยนะครับไม่งั้นจะดิ้นออกมาแน่ๆใบมีดอาจจะดีดออกมาได้กระดูกก็ดีดออกมาด้วยต้องระวังมากๆครับ ความเร็วในการหมุนก็เร็วมากๆใบมีดก็แหลมคมมากนี่นะครับอาจจะโดนบาดแบบนี้ได้ต้องระวังเลยนะครับ
ถุงมือนี่ทำมาจากอะไรครับ
ทำจากเหล็กเป็นถุงมือที่ป้องกันการบาดจากมีดครับ
กระดูกขาและกระดูกสันหลัง ถ้าจะต้มซุปกระดูกวัวต้องเตรียมวัตถุดิบถึงห้าชั่วโมงนะครับ
จะเอากระดูกเข้าไปแล้ว
พอเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วก็เริ่มทำงานเพื่อต้มซุปกระดูกวัวกันได้เลย
มังกรอยู่ไหน
นี่คือปริมาณกระดูกขาและกระดูกสันหลังวัวใช้ในการต้มซุปกระดูกวัวหนึ่งตัน
เจ็ดเก้า
เต็มหม้อที่จะใส่ลงไปในหม้อใหญ่อีกทีครับ แล้วค่อยต้มนะครับปริมาณประมาณ
เออ
หนึ่งจุดห้า ตันได้ครับ
หม้อที่อยู่ข้างในหม้อใหญ่อีกทีรูปร่างคล้ายกับที่กรองเลยนะครับ โดยผลิตขึ้นมาให้พอดีกับหม้อใหญ่อีกที
อ๋อเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็ยกหม้อขึ้นมาเลย
กระดูกหนัก หนึ่งจุดห้า ตัน ย้ายขึ้นคนเดียวไม่ได้แน่ครับ
เอออยู่ไหนเออ
เลยต้องใช้เครื่องยนต์ที่คล้ายกับปั้นจั่นยกมันเข้าไปในหม้อ
เออ
ก่อนทำซุปกระดูกวัวก็ต้องกำจัดสิ่งสกปรกออกไปก่อนครับ ใส่วัตถุดิบที่เตรียมมาลงไป แล้วก็นำไปลวกในความร้อนสูง แต่ว่าลวกแป๊บเดียวนะครับ นี่เป็นวิธีของที่นี่ในการช่วยลดกลิ่นคาวของกระดูก
โอ้ย
และสิ่งแปลกปลอมในกระดูกออกไป
กำจัดสิ่งแปลกปลอมในกระดูกออกไปหมดแล้วจากนั้นก็จะต้องทำซุปแล้วครับต้องใช้น้ำให้เดือดเป็นเวลา ยี่สิบนาทีสิบห้านาที
ก็จะมีโอ้นี่ไง
ถ้าอยากต้มให้สุกก็ต้องนำกระดูกออกมาก่อน
ตามเลย
เอายกขึ้นมาเลย
กระดูกที่เอาออกมานั้นจะเอามาล้างด้านนอกด้วยน้ำแรงดันสูง
นี่คือสิ่งสกปรกครับ
อ๋อครับ อันนี้นะ
สีเหลืองๆก็คือ
ครับ
น้ำมันนะครับ
อ๋อน้ำมันเหรอครับ
ครับใช่ส่วนสีดำๆก็คือสิ่งสกปรก ที่ลอยด้านบนอาจจะไม่เท่าไรแต่ข้างในคือ เอาลงได้
แต่โน่นมึง
ออกมา
โน่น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 เห็นละ
ล้างทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน
ไม่ โน่น
ครับ
แต่เรามองไม่เห็นร้านร้านไหนเลย
ขั้นตอนที่ คือความสะอาดนั่นเอง
โอเค เราสองคน บ่ายเรา ก็แค่สามคน
วางลงได้เลย
แต่เพื่อนรักไอ้เหี้ย
งานนี้ใช้เวลาเคี่ยวซุปกระดูกวัวจริงๆแล้ว
คุยเลยเนี่ย
รอบหนึ่งรอบสองรอบสาม
อืม เพิ่มใครเข้ามาดีวะ
ครบสามรอบแล้วค่อยเอามาผสมครับ
เคี่ยวกระดูกน้ำนั้นใช้เวลาทั้งหมดแปดชั่วโมงครับ
โออีเม อีเจ
สามรอบก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งวัน
อี
ปกติแล้วจะเป็นกระดูก หนึ่งจุดห้า
เธอไม่อาร์มเข้ามา
ตันจะใส่น้ำลงไปประมาณสองตัน
ว้า ว
น้ำจะลดมาเหลือหนึ่งจุดห้าตันครับ
สองห้าแปดเก้าสี่
การต้มกันต่อ
ตั้งแต่ตอนนี้การควบคุมน้ำการคุมไฟเป็นสิ่งสำคัญ
เขาทำหน้าที่ควบคุมน้ำและไฟมาได้ ยี่สิบสอง ปีแล้วครับ
นี่คือวาล์วควบคุมไอน้ำ
เอาไอ้อาร์มเข้ามาเลยบูอะอะ
น้ำเดือดมาก ก็ให้ลดไอน้ำลงมันจะได้ต้มน้อยลงถ้าน้ำเดือดน้อยไปก็ให้เพิ่มไอน้ำจะได้ต้มเยอะขึ้น
เอาไอ้ว่านเอาว่านเข้ามาก่อน
เวลาเติมน้ำก็ต้องเพิ่มให้เยอะขึ้นมันจะได้ต้มกำลังดีต้องบอกว่าการต้มน้ำซุปต้องใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะต้องดูให้ดีไปเรื่อยๆ
โอ้โห
พอเริ่มต้มซุปกระดูกวัวคนงานก็ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเผลออาจจะไหม้หรือว่าน้ำเดือดจนแห้งได้เลยต้องใส่ใจในทุกขั้นตอน
ต้องมาเช็คทุกๆสามสิบนาทีนะครับ
เอาทุกคนที่เป็นเพื่อนเราเข้ามาที่เป็นเพื่อนสนิท
อุณหภูมิที่ใช้ในการเคี่ยวอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาครับ เพื่อได้รสชาติของซุปกระดูกวัวที่เคี่ยวที่บ้านมาหลายวันเลยต้องต้มด้วยไฟอ่อนๆตอนต้องมาอยู่ข้างๆหม้อใหญ่ที่มีความร้อนสูง
เดี๋ยวกูปิดยังไงกันโอเค
เหงื่อก็ไหลออกมาเต็มตัวไปหมดแบบนี้ครับ
ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนอุณหภูมิที่นี่จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหกองศาเลยครับ
หมายถึงอุณหภูมิข้างในนี่เหรอครับ
ใช่ครับต้องเปลี่ยนชุดอย่างต่ำสามสี่รอบครับ
อ่ะใครเชื่อ
พอเริ่มเคี่ยวซุปกระดูกวัวแล้วงานนี้ก็เริ่มยุ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมเนื้อที่จะใส่ลงไปในซุปนั่นเอง
ครับเนื้อที่ใส่ลงไปในซุปเป็นเนื้อฮักอูเกาหลีเนื้อแบบนี้จะมีรสชาติหนึบๆหนับๆแล้วก็มีไขมันน้อยกว่าก็เลยใช้เนื้อนี่แหละครับ
อืม
ก่อนต้มเนื้อก็ต้องเอาเลือดออกภายในเวลา สี่ถึงหก ชั่วโมงทำแบบนี้เพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นคาวหลงเหลืออยู่นั่นเองครับ
ไอ้นนท์คนเดียว
ต้องเอาเลือดออกมาให้หมดเหลือแต่เนื้อเท่านั้น
อ๋อใช่
พอนำออกมาจากหม้อปุ๊บก็ทำการนวดด้วยน้ำแกงทันที
เราสามารถไปที่ร้านอาหาร
ขั้นตอนนี้เป็นการช่วยคงรสชาติในการเคี้ยวที่ไม่หนักเอาไว้ได้แบบนี้ครับ
เอ่อไม่ได้ ตามมา ร้านอาหารไหนวะ
ที่นั้น
มาแม่นะ
ปริมาณ แปดสิบ กรัม
อาหารนี่เหรอวะ
แล้วนี่มันคือปริมาณเท่าไหร่กันล่ะครับ
เนื้อหม้อสี่ร้อยกิโลกินได้ประมาณ
กระโดดเข้ามา
ห้าพัน คน
ทุกครั้งที่ทำซุปกระดูกวัวก็ต้องต้มเนื้อวัวด้วยนะครับ ทุกวันความต้องการหั่นมากกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม
อ้าวจัดการกับเนื้อกันเลยนะ
ไม่หรอกฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
พอต้มเนื้อสุกแล้วก็ต้องรีบนำออกด้วยความวุ่นวาย
เอ้า คุยอาร์ม
เพราะต้องเร่งมือทำงาน
โอเคเรามาผิดร้าน
ไม่ได้ใช้เครื่องจักรช่วยหั่นเนื้อแต่คนงานต้องหั่นกันเองถึงจะยุ่งยากก็จริง ต้องหั่นเนื้อแนวตั้งแบบนี้ครับเพราะว่าต้องคงความเป็นหลักเอาไว้
ตอนเช้าก็หั่นสองสามชั่วโมงกินข้าวเที่ยงแล้วก็กลับมาทำใหม่ วันหนึ่งเนี่ยหั่นอยู่หลายชั่วโมง
ความพิเศษของเนื้อคือเส้นเอ็นผสมกันเยอะครับเวลาหั่นก็เลยต้องออกแรงมากอยู่เหมือนกัน
ไหนมีเพื่อนที่เรายังรู้จักไหม
พอเวลาหั่นต้องออกแรงเยอะเลยทำให้ข้อมือและมือรวมถึงหัวไหล่ปวดมากๆเลยครับ
เพื่อนที่เรารู้จักในกลุ่มโน้ S S X P K เจ็ดหนึ่งเก้า แต่เขาจะเป็น introvert เยี่ยมเลย ตามมาเลย introvert ดูใครดี ว่า กูโยนใครไป เดี๋ยวกูโยนใครไป เดี๋ยวกูโยนใครไป อ๋อไอ้อาร์ม มา แล้วในเกมจะวิ่งไปอย่างกระโปรง อืม ทำไมตัวกูเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย ดูสิ ตัวกูเหลี่ยมเพื่อนเลย เตะมันซะหน่อย เต้นซะหน่อย <laughs> เมื่อไปละ